พี่ครับขอรีวิวราคาชุดออกกำลังกายพี่หน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มเอาจากที่ไอ้ผ้าคาดหัวก่อนพี่
ผ้าคาดหัวนะครับผ้าคาดหัวเป็นของหลุยป่าตองครับหลุยป่าตองราคาประมาณ ผืนละประมาณ5,000ครับ แล้วก็
แล้วโทรศัพท์อะพี่
โทรศัพท์ไอโฟนครับ iPhone 15ครับ iPhone 15แล้วก็หูฟังก็จะเป็น อามากาดองนะครับอามากาดองแล้วเขาก็แพงนะครับอันนี้ประมาณ 8,000 นะครับอามากาดอง รุ่น Limited Edition หาไม่ได้แล้วนะครับ
กระเป๋าอะพี่
กระเป๋าคาดเอวครับ กระเป๋าคาดเอวก็รุ่น Limited Edition เหมือนกันก็จะเป็น กุจจีครับก็ประมาณสัก 20,000 นะกุจจีที่มีนะรุ่น Limited Edition ครับ
ผมมีรองเท้าด้วยพี่
รองเท้าเหรอครับรองเท้า ผีบอกครับรุ่น Limited Edition เหมือนกันครับ ก็จะอานะครับ Limited ผีบอกครับรุ่นผีบอก เสื้อก็จะเป็น ไนบาซ่าครับตัวละประมาณไม่แพงครับตัวประมาณ 5,000 ครับ
นี่กางเกงเนี่ยพี่ตัวท็อปเลยผมเห็นอยู่
ตัวกางเกงก็ตัวท็อปเหมือนกันครับ Limited Edition เหมือนกันครับตัวซึ่งมันจะไม่เสียสีไข่ครับมันจะไม่เสียสีนะครับจะดีครับกางเกงตัวนี้ระบายอากาศดีมากครับ
ระบายตรงไหนพี่
ระบายก็ระบายช่วงนี้ครับนี่ลมก็จะเข้านี้เวลาวิ่งไป ลมก็จะผ่านตรงนี้ไปครับเนี่ยนะ วิ่งไปก็จะผ่านตรงนี้ไป
ตัวนี้เท่าไหร่อะพี่
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ประมาณ 5,000 ครับ 5,000 รวมแล้วก็ นาฬิกาด้วยไหมครับ
นาฬิกาอะไรครับพี่
ในนาฬิกาสเต็กครับรุ่น Limited Edition เหมือนกัน วัดคลื่นหัวใจ วัดเหมือนกันครับราคาก็ประมาณ 50,000 สายก็จะเป็นLimited Edition มันจะเป็น Black and Red นะครับ Limited Edition ครับ ของพี่มันมีแต่ Limited Edition ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ